เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดมีแต่สาธุชนพุทธมามกะทุกท่านทุกคนทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง สมบุญบรรยายธรรมเช่นเคย ให้สาธุชนทั้งหลาย จงเข้ามาอยู่ในช่องนี้แล้วก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดติดตามติดใจ กดกระดิ่งให้สมบุญบรรยายธรรมต่อไป เพื่อจะได้ทำนำเรื่องดีๆมากล่าวให้สาธุชนได้ฟัง ยังมีเป็นบุคคลอธิษฐาน บุคลาธิษฐานอีก เรื่องหนึ่ง มีโยมคนหนึ่งเขาบวชมาตั้งแต่ หนุ่ม บวชมาตั้งแต่อายุยี่สิบปีบวชเป็นเจ้าคณะวาสเป็นเจ้าอาวาสเป็นในคณะสงฆ์เป็นผู้ครองอยู่ในสิกขาวินัย บวชจนไป ได้หลายดิรักปีเรียนรู้ในธรรมพระวินัยในการกระทำซึ่งบาปกรรมอกุศล เขาเป็นผู้ฉลาดในธรรม ศึกษาและ เทศสั่งสอนญาติโยมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านให้ได้รู้จักความทุกข์ความโศกความโรคความภัยรู้จักดีจากทุกข์ รู้จักสิ่งนี้เป็นบุญสิ่งนี้เป็นบาป เขาเองก็สั่งสอนญาติโยม และเขาเองก็รู้ ต่อมาภายหลังเขามา เขาคิดกระสันอยากสึก เพราะเขาบวชมานานปีแล้ว เขายังห่วงทางโลกอยู่ เขาไม่ห่วงทางธรรม วันนั้นเขาคิดถึงสิกาอีกคนหนึ่ง ที่เคยมาส่งข้าว ส่งน้ำทุกวันทุกเวลา รู้จักชอบพอกัน ขึ้นมา ท่านก็เลยสึกออกไปเป็นฆราวาส ไปแต่งงานอยู่กับสิกาคนนั้น ไปแต่งงานอยู่กับสิกาคนนั้น ก็ในฆราวาส ก็ในในคฤหัสถ์เพศ มันไม่เหมือนเพศฆราวาส คฤหัสถ์เพศนี้ออกไปเมื่อมีครอบครัวแล้วก็ต้องออกไปสร้างสมอบรมเอาซึ่งทรัพย์สมบัติ มาเพื่อจะได้เลี้ยงชีพเลี้ยงทารกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไป มานั้นเขาก็ออกไปทำนาทำสวนทำไร่ ขณะที่เขาไปทำสวนทำไร่อยู่นั่นอยู่ที่นานั่น เขาก็ไปปลูกสร้างเถียงนาหรือกระต๊อบ ขึ้น ไปนาทุกวันทุกวันเขาก็เอาข้าวไปด้วยห่อข้าวไปไปกินข้าวกินปลา ที่หน้าถึงเวลากลางวันกินเที่ยงกินเช้า ก็บังเอิญมีเจ้ากา เจ้ากาตัวกรรมตัวหนึ่ง ที่มาขโมยกินห่อข้าวเขาทุกวันทุกวัน จนเจ้าของเขาไม่ได้กินเพราะว่าถูกกาไปหยิกไปตอดไป ทำไล่เอาซึ่งห่อข้าวของเขานั่น อยู่มาหลายวันเขาก็คิดได้ โมโหขึ้นมาได้ก็เลยทำแล้วทำบ่วง ไปคอยดัก เอาบ่วงไปดัก ดักกาที่มากินห่อข้าวของเขานั่น บังเอิญกาเจ้ากรรมตัวนั้นก็มาติดบ่วงของเขา เขาก็จับได้ จับกาได้แล้วมาเขาก็มา เจาะตาของเขาทั้งสองเจาะตากาทั้งสองกา เจาะแล้วเขาก็เอาไม้ไผ่ทำเป็นไม้หีบไม้ปิ้งไม้ขีบ มาคีบคอของมัน คีบคอของมันแล้ว เขาก็ปล่อยปล่อยให้มันบิน ด้วยความสนุกเหิมเหิมในใจ เขาเจาะตาแล้วไม่แล้วเอาไม้มาคีบคอเขาอีกแล้วก็โยนขึ้นปล่อยให้มันบิน นั่นก็บินไปดูเหมือนกับจรวดเหมือนกับเครื่องบินนี่แหละ พอมันบินไปแล้วก็ร้องดีใจโห่แห้ว บอกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วเครื่องบินเครื่องบินมาดูมาดู มาดูเครื่องบินด้านทั้งหลาย ปล่อยขึ้นไปมันก็บินติ้งขึ้นข้างบน ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเพราะว่าตามันไม่มีและก็มีไม้คีบคออีก บินตรงลิงขึ้นไปข้างบนเลยดิ่งขึ้นไปจนสุดกำลังของมันแล้วก็ล่วงลงมาตกที่เดิม เขาจับได้มาอีก พอมันพักเหนื่อยแล้วเขาก็ปล่อยขึ้นอีกเขาก็ร้องดีใจโฮฮิว ว่าไปแล้วเครื่องบินไปแล้วเครื่องบิน กาตัวนั้นมันบินขึ้นไป ตกลงมาอีกที่เดิม เพราะว่ามันไม่มีที่จะไปแล้วเนาะมีไม้คีบคออีกและตามันก็เสียหมดทั้งสองข้างแล้ว เขาเจาะตาของมันทะลุแล้ว ถึงเจ้ากรรมนายเวรของเขา มากระทำนำส่ง เขาก็เกิดเสียตาขึ้นมา ด้วยดวงตาของเขาเจ็บปวด ตาบอด ตอนที่เขามีลูกขึ้นมาได้หกเจ็ดขวบมีทายาทขึ้นมาแล้วหกเจ็ดขวบ ไปไหนมาไหนเขาอาศัยทายาทของเขาเป็นผู้นำพาจูงไป ในขณะวันหนึ่ง เขาออกไปที่วัด มีญาติโยมเขาไปทำสังฆทานทำบุญทำกุศลที่วัด จะให้คน มาอาราธนาศีลและมากล่าวคำถวายทานก็ไม่มีใครสักคนที่ไปนั่นคนหลายๆพอดี ไอ้คนตาบอดที่ถูกลูกชาย จูงไปเข้าไปที่วัด พวกโยมทั้งหลายที่เห็นนะก็ว่าดีแล้วดีแล้วมาแล้วมาแล้วคนที่จะพาเรา ให้กล่าวนำพาทำสังฆทานหรือทำรักศีล ขอศีลห้านี่ มาแล้วมาแล้ว เขาก็เลยเรียกขึ้นไปถึงบนศาลา ตาบอดนั่นก็ลูกชายนั่นก็จูงตาบอดขึ้นไปเป็นนั่ง และก็ชวนญาติโยมกราบพระ รัตนตรัยแล้วก็รับศีลรับพร กล่าวคำอาราธนา เทศ พอจบลงไปแล้ว คนทั้งหลายแล้วก็กลับบ้านทั้งหมด อาจารย์ผู้อยู่ที่วัดนั้นก็ได้ถามว่าเอา คนตาดีไม่รู้อะไรไม่ทำอะไรคนที่อ่านหนังสือออก ไม่รู้ว่าจะอาราธนาศีลอาราธนาบุญกุศลเป็นอย่างไรไม่รู้แต่คนตาบอดนี่ทำไม ถึงได้อาราธนาศีลกล่าวคำถวายสังฆทานได้ ถูกอาจารย์ถาม โยมคนนี้ก็เลยกล่าวว่าแต่ผมผมแต่ครั้งก่อน ผมบวชเป็นหนุ่มมา พอผมเลยสึกออกมามีแต่งงาน ได้ทายาทออกมาคนหนึ่งนี่ ผมไปทำไร่ไถนาถูกกามากินของข้าวผม ผมไป ดัก ดักแล้วดักบ่วงได้กามากระทำ ผมได้ทำกรรมอันดักยิ่ง คือไปเจาะตาของตาของกานั้นทั้งสองข้าง แล้วก็ผมปล่อยเล่น ให้มันบินขึ้นไปทั้งอากาศ แล้วก็ตกลงมา นี่ล่ะเป็นกรรมมาถนองของผมได้ครั้งนี้ผมได้รับกรรมอันที่บริ ที่กามันได้กระทำมา เป็นกรรมเวรของผม แต่ก่อนผมไม่เคยตาบอดหรอกผมมาตาบอดตอนผมมีลูกนี่ ลูกของผมได้เจ็ดแปดปีนี่ ผมมาตาบอดขึ้นนี่ เพราะว่าผมได้เคยได้สร้างกรรมเจาะตากาเอาไว้ กรรมนั่นจึงมาสนองให้ผม ในนี้ผมก็ต้องได้รับกรรม เพราะว่ากรรมของผมผมเคยได้สร้างได้ทำมาแล้วผมก็ต้องรับ ไม่มีใครทำให้ผมดอกผมทำเองกรรมอันนี้ อาจารย์ก็ได้รู้จักว่าโอ้เป็นเพราะเหตุนี้ถึงได้ตาบอด อืมเราก็เลยอาจารย์ก็ได้บอกต่อไปว่าดีแล้ว ตาบอดเฉยๆยังไม่ตาย ดีละได้มีชีวิตชดใช้กรรมต่อไป นี่แหละผลกรรมทั้งหลายที่ท่านสาธุชนอย่าได้ไปกระทำเลย ถึงจะไม่เป็นกรรมเล็กเล็กกรรมน้อยกรรมใหญ่ก็ช่าง ถ้ามันได้มา สนองของเราแล้วเราก็ได้รับผลของของกรรมนั่นไปตลอดเหมือนกับหนุ่มชายคนนี้ ที่ได้ไปกระทำตาบอด ถึงปาณาติบาตเจาะลูกตาเขากระทำความชั่วให้แก่สัตว์ ถึงว่ามันจะไป ทำลายของของเราที่ของที่ของของเราหวงแหนนั่น เราก็ควรยกโทษให้มัน เราก็ ต้องรักษาของเราให้ดี พ้นให้พ้นจาก ภัยของมันที่มันจะมาเกาะมาเกี่ยวมากิน ถ้ามันให้ถ้ามันไม่กินแล้วก็ต้องปล่อยให้มันกินไป เออให้กินไปสิ่งที่มันเหลือนั่นเราก็มากินซะ และเราก็ต้องรักษาเอาไว้ให้ดีอย่าได้ประมาท อย่าได้เผลอเรอ รู้จักว่ามันมีสิ่งของที่มาทำร้ายของเรา แล้วก็ควรที่จะรักษาหาอะไรมาป้องกันเอาไว้ ถ้าปองกันไว้ไว้แล้ว หรือมันไม่ฟัง เราเกิดว่าไปเราไปทำบ่วงทำแล้วดักเอามันมาแล้ว เราก็อย่าไปทำร้ายมัน ควรปล่อยให้มันไปตามยถากรรมของมัน อย่าไปทำร้าย อย่าไปตัดแขนตัดขาตัดปีกตัดหางตัดหัว เจาะตาเหมือนชายคนนี้ ควรอโหสิกรรมให้แก่สัตว์ทั้งหลาย บุญกุศลนั่นก็จะได้บังเกิดแก่เราทั้งหลายผู้ได้กระทำความดีของมัน เราให้มันกินไปเถิด เราก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลที่ให้สัตว์เดรัจฉานได้กินได้อยาก และรู้ว่าเขามาทำร้ายเรา เราก็ต้องไม่โต้ตอบ เราควรรักษาของเราให้ดี ให้อยู่ได้คงทนตลอดไป ให้พ้นจากปากจากเหี่ยวจากกาจากมือของสัตว์นั้นๆ สาธุชนพุทธมามกะการสร้างบาปนี้มันสร้างได้ง่ายที่สุด สร้างบุญนั้นมันสร้างได้ยาก ท่านทั้งหลายจงประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเอาไว้เถิด จะได้เกิดในพระพรหมชั้นฟ้า ถ้าเรารักษาเมตตากรุณามุทิตาเอาไว้นี่ เราก็จะได้ไปสู่สวรรค์ชั้นพรหม สาธุชนพุทธมามกะ ที่ฉันกล่าวมานี่ ก็เป็นเรื่องตักเตือนให้ญาติโยมทั้งหลายพี่น้องจงเข้าใจในการรักษาเนื้อรักษาตัวของเขาและของเราทุกคน ควรแต่กระทำจำกรรมดีเอาไว้ อย่าทำกรรมชั่วเอาไว้ให้เป็นภัยแก่ตัวเรา ถ้าทำกรรมชั่วเอาไว้ให้เป็นภัยแก่ตัวเราแล้ว เราก็จะได้รักษาอันนั้นเอาไว้ ซึ่งเป็นกรรมของเรา เราทำเอง เราสร้างเอง ไม่มีใครสร้างให้เราดอก กรรมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของของเรา เป็นผลผลของเรา เราสร้างกรรมอันใดไว้ ผลกรรมนั่นก็จะมาสนองแก่เรา เราสร้างกรรมดี กรรมดีก็จะมาสนอง เราสร้างกรรมชั่ว กรรมชั่วก็จะมาสนองให้แก่เรา มาลงโทษเรา ให้เราได้รับทุกขเวทนาต่อไป วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วให้สาธุชนจงมีความสุขความเจริญ อย่าได้ประมาทในธรรมในบุญ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอยู่ดีมีสุขทุกคนทุกคน เจริญพร สวัสดี